ยินดีต้อนรับสู่ภาพรวมคะแนนสถานภาพบัญชีของเรา ในวิดีโอนี้ เราจะให้คำอธิบายเกี่ยวกับคะแนนสถานภาพบัญชี หรือเรียกย่อๆว่า AHR และสิทธิประโยชน์จากคะแนน แบ่งปันเคล็ดลับบางอย่างเพื่อปรับปรุงคะแนนสถานภาพบัญชีของคุณ รวมถึงบอกวิธีดำเนินการเมื่อบัญชีของคุณถูกปิดใช้งาน เนื่องจากการละเมิดคะแนนสถานภาพบัญชี คะแนนสถานภาพบัญชีคือคะแนนที่แสดงสถานะโดยรวมของสถานภาพบัญชีของคุณ และบ่งชี้ว่าบัญชีของคุณมีสถานะดี มีความเสี่ยง หรือมีสถานะไม่ดี คะแนนสถานภาพบัญชีของคุณ คือคะแนนที่แสดงสถานะโดยรวมของสถานภาพบัญชีของคุณ ซึ่งช่วยให้คุณสามารถจัดลำดับความสำคัญให้กับปัญหาที่ส่งผลกระทบมากที่สุดได้ การรักษาคะแนนสถานภาพบัญชีเป็นส่วนสำคัญในการขายของคุณ หากต้องการเข้าไปที่หน้าสถานภาพของบัญชีคุณ ให้ลงชื่อเข้าใช้ในศูนย์ผู้ขาย เปิดเมนูหลักของศูนย์ผู้ขาย วางเมาส์เหนือผลการดำเนินงาน จากนั้นเลือกสถานภาพบัญชี ในหน้านี้ คุณจะเห็นรายการทั้ง 3 ส่วนที่แสดงถึงหมวดหมู่ที่ใช้พิจารณา สถานภาพของบัญชีของคุณโดยรวม ประสิทธิภาพการบริการลูกค้า การปฏิบัติตามนโยบาย และผลการดำเนินงานด้านการจัดส่ง การปฏิบัติตามนโยบาย ที่คุณจะพบกับคะแนนสถานภาพบัญชีของคุณ คะแนนสถานภาพบัญชี คือคะแนนตัวเลขรหัสสีที่มีตั้งแต่ 0 ถึง 1,000 ซึ่งแสดงสถานะสถานภาพบัญชีของคุณแบบเรียลไทม์ คะแนนนี้จะช่วยให้คุณทราบเกี่ยวกับบัญชีร้านค้าที่มีความเสี่ยงในการถูกปิดใช้งาน หากคุณเป็นผู้ขายใหม่ คุณจะมีคะแนนเริ่มต้นที่ 200 คะแนน หลังจากนั้นคะแนนของคุณจะปรับเปลี่ยนไปตามนโยบายที่ถือปฏิบัติ และกิจกรรมการขายในช่วง 180 วันที่ผ่านมา หากต้องการคำนวณคะแนนสถานภาพบัญชีของคุณ Amazon กำหนดคะแนนจำนวนหนึ่งให้กับการละเมิดนโยบายตามความรุนแรง นโยบายมีระดับความรุนแรงอยู่ 4 ระดับ คือ 1. ต่ำ 2. ปานกลาง 3. สูง และ 4. ร้ายแรง เมื่อพิจารณาถึงความรุนแรง เราจะพิจารณาปัจจัย เช่นระดับของการละเมิดที่ส่งผลเสียต่อประสบการณ์ของลูกค้า และพิจารณาว่าการละเมิดนโยบายนี้ขัดต่อกฎหมายและระเบียบข้อบังคับหรือไม่ คะแนนสถานภาพบัญชีจะอยู่ในสถานะใดสถานะหนึ่งจาก 3 สถานะดังกล่าวตามรูปแบบดังนี้ มีสถานะดี มีความเสี่ยง หรือมีสถานะไม่ดี บัญชีที่มีสถานะดีจะมีคะแนนระหว่าง 200 ถึง 1,000 สถานะของบัญชีจะแสดงเป็นสีเขียว และหมายความว่าบัญชีของคุณไม่มีความเสี่ยงในการถูกปิดใช้งาน บัญชีที่มีความเสี่ยงจะมีคะแนนระหว่าง 100 ถึง 99 สถานะของบัญชีจะแสดงเป็นสีเหลือง และหมายความว่าบัญชีของคุณมีความเสี่ยงในการถูกปิดใช้งาน บัญชีที่มีสถานะไม่ดีจะมีคะแนนตั้งแต่ 99 ลงไป สถานะของบัญชีจะแสดงเป็นสีแดง ซึ่งหมายความว่าบัญชีของคุณมีสิทธิ์ถูกปิดใช้งาน หรือถูกปิดใช้งานไปแล้ว หากต้องการดูระดับความรุนแรงของการละเมิด ให้คลิกที่การละเมิดรายการใดรายการหนึ่งที่มีสัญลักษณ์เตือนรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองใน ส่วนการปฏิบัติตามนโยบาย ภายใต้ผลกระทบต่อคะแนนสถานภาพบัญชี คุณจะเห็นระดับความรุนแรง เกณฑ์บ่งชี้ความรุนแรงเหล่านี้สามารถช่วยให้คุณจัดลำดับความสำคัญ ให้กับเวลาของคุณตามระดับของการละเมิดที่ส่งผลกระทบต่อคะแนนสถานภาพบัญชีคุณได้ เราสามารถยอมรับการละเมิดที่มีระดับความรุนแรงต่ำได้ เพราะเราเข้าใจดีว่าการทำธุรกิจอาจเกิดความผิดพลาดได้ แต่การละเมิดที่มีระดับความรุนแรงปานกลาง อาจทำลายความไว้ใจของลูกค้า และฝ่ายสนับสนุนผู้ขายได้หากปัญหาดังกล่าวยังคงเกิดขึ้น เราจะไม่ทนต่อการละเมิดที่มีความรุนแรงสูง เนื่องจากการละเมิดนี้ส่งผลต่อลูกค้าและยังอาจละเมิดกฎหมายหรือกฎระเบียบที่บังคับใช้ การละเมิดที่ได้รับการระบุว่าร้ายแรงจะส่งผลกระทบร้ายแรงที่ไม่อาจยอมรับได้แก่ลูกค้า หรือฝ่าฝืนกฎหมาย กฎระเบียบ หรือสิทธิข้อใดข้อหนึ่งของผู้อื่น การละเมิดใด ๆ ในความรุนแรงระดับนี้ จะส่งผลให้บัญชีคุณเข้าเกณฑ์ถูกปิดใช้งานโดยทันที หากต้องการแก้ไขการละเมิดจากหน้าสถานภาพของบัญชี คุณสามารถคลิกปุ่มติดต่อเรา เพื่อขอสายผู้เชี่ยวชาญด้านสถานภาพบัญชีได้ พวกเขาจะช่วยคุณแก้ไขปัญหาการละเมิด และให้ข้อมูลวิธีรักษาสถานภาพของบัญชีให้มีสถานะดี นอกจากนี้คุณยังสามารถเลือกการละเมิดภายใต้ส่วนการปฏิบัติตามนโยบายได้ ในหน้าถัดไป ให้คลิกที่ปุ่มส่งข้อมูลใหม่ และทำตามขั้นตอนบนหน้าจอเพื่อแก้ไขปัญหาการละเมิด คุณยังสามารถอุทธรณ์หรือโต้แย้งการละเมิดได้ หากคุณคิดว่านี่คือความผิดพลาดของเรา คุณสามารถดำเนินการดังกล่าวได้ดังนี้ คลิกที่ปุ่มยื่นอุทธรณ์และทำตามขั้นตอนบนหน้าจอเพื่อขออุทธรณ์ ในกรณีที่การอุทธรณ์หรือการโต้แย้งเป็นผลสำเร็จ เราจะยกเลิกการละเมิด และผลกระทบใด ๆ ต่อคะแนนสถานภาพบัญชีคุณ หากบัญชีของคุณถูกปิดใช้งาน คุณสามารถเปิดใช้งานได้อีกครั้ง โดยการเพิ่มคะแนนสถานภาพบัญชีของคุณเป็น 100 ขึ้นไป จากการยื่นอุทธรณ์การละเมิดนโยบายของคุณให้สำเร็จ นโยบายบางรายการไม่ได้รวมอยู่ในคะแนนสถานภาพบัญชี โปรดตรวจสอบรายการนโยบายภายในขอบเขตในหน้าความช่วยเหลือของเรา โปรดทราบว่าหากเราสงสัยว่ามีกิจกรรมฉ้อโกง ฉ้อฉล ผิดกฎหมาย หรือเป็นอันตรายเกิดขึ้น Amazon อาจปิดการใช้งานบัญชีของคุณโดยไม่พิจารณาถึงคะแนนสถานภาพบัญชีของคุณ เพื่อปกป้องลูกค้า ผู้ขายและร้านค้าของเรา และนี่คือภาพรวมคะแนนสถานภาพบัญชีของเราโดยสรุป ขอบคุณและขอให้ขายในร้านค้า Amazon อย่างมีความสุข